บรรยากาศยามเย็นที่อำนาจเจริญค่ะ หาซื้อกับข้าวที่ตลาดเย็นกันจ้าวันนี้มาเดินกับพี่มะลิสองคนนะคะ วันนี้เรามีนัดทานข้าวนอกบ้านกันจ้า ไม่ใช่ร้านอาหารร้านดังร้านไหนนะคะ แต่เป็นที่นี่เลยค่ะ โรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ ใช่แล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เรามีนัดกันที่โรงเรียนอำนาจเจริญค่ะ เปิดเครื่องเสียงนะคะ งานกีฬาสีของโรงเรียนอำนาจเจริญกันจ้า วันนี้นะคะเราเข้ากันช่วงค่ำเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเปิดเครื่องเสียงแต่เช้าจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จเลยจ้า วันนี้เรามีเพื่อนอยู่ที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะสีต่างๆ ของนักเรียนนะคะ ที่ยังช่วยกันทำสแตนเชียร์กันอยู่นะคะพากันเมื่อไงปะลูกมันเด็กแล้วเด้อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้เราเดินทางกันไปที่โรงเรียนอำนาจเจริญกันแต่เช้าเลยนะคะ
ยังบ่
วันนี้เราอาสานะคะ ไปส่งนักเรียนเองเลยค่ะ พี่มารีขึ้นสแตนเชียร์ตอน6โมงครึ่งนะคะก็เป็นเวลาประมาณ2โมงแล้วนะคะ
ตอนนี้
ขบวนพาเหรดเริ่มที่จะทยอยกันเข้ามาในโรงเรียนกันแล้วจ้าย่างไก่เอาพะโลพะงานเนาะลูกประมาณ2กิโลพุ่นละวัดดีชมเชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละคณะสีกันค่ะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับการโชว์เชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละคณะสีนะคะ
อันนี้เป็นเพียงออเดิร์ฟนะคะ เป็นเพียงน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแค่นั้นค่ะ
เดี๋ยวจะมีการแข่งประกวดนะคะเชียร์ลีดเดอร์นะคะ มาดูกันนะคะว่าใครจะได้ที่หนึ่งไปครองนะคะสำหรับปีนี้ นี่เลยค่ะ มีแข่งแอโรบิกด้วยนะคะสำหรับนักเรียนแต่ละคณะสีค่ะ คนที่ตื่นเต้นสุดน่าจะเป็นคนนี้นะคะ เพราะว่าต้องคอยเปิดเพลงให้ถูกด้วยค่ะ แต่ที่แม่หนิงชอบสุดนะคะ น่าจะเป็นกีฬาชนิดนี้ค่ะ ชอบในความเท้าเปิ่มของนักกีฬานะคะ สำหรับกีฬาชนิดนี้นะคะ ไม่แนะนำสำหรับใครที่ขาเหี้ยนๆนะคะ
กระสอบสูงหลายเนาะค่ะ มันท่วมคอพุ้นละ
ความเร็วไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความคายนี่เต็มร้อยไปเลยจ้า ช่วงพักเที่ยงนะคะ เปิดเพลงให้นักกีฬาของเรานะคะ ผ่อนคลายกันนิดนึงจ้า น้องๆนักกีฬานะคะ เต้นเก่งกว่าหางเครื่องหมอลำซิ่งกับแม่นเพิ่นนี่ล่ะเนาะ <laughs> โอ้ยเอ็นดูไม่ไหวนะคะ คุณลูก นอกจากนักกีฬานะคะที่เก่งๆกันทั้งนั้นนะคะ ที่นี่สังเกตเห็นความ create นะคะของแต่ละคณะสีค่ะ ซึ่งจะมีคอนเซปต์ของแต่ละคณะสีนะคะ แตกต่างกันออกไปค่ะรังสรรค์เป็นตัวการ์ตูนหรือว่าตัวละครต่างๆ ให้เราได้ดูกันนะคะ และการโชว์ของเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ก็จะต้องออกมาในรูปแบบของคอนเซปต์ที่เราตั้งไว้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยค่ะ ซึ่งน้องๆนักเรียนนะคะ ขึ้นสแตนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ จนเย็นนะคะ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันเลยทีเดียวจ้ะน้องๆที่ขึ้นสแตนนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนชั้นม.1 นะคะ ส่วนพี่ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนชั้นม.5 ม.6 กันค่ะ เก็บภาพบรรยากาศของกองเชียร์แต่ละคณะสีมาฝากกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ว้าว อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา ทุกคนอย่ากระพริบตา สีแดงสีแดงมาแรง